อยากโดนช้อนแกงว่ะ อยากโดนช้อน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวรถเครื่องเก่าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ พามารับชมนะฮะ Dream C100P หรือว่า Dream Excel นะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกของ รถแม่บ้านตระกูล Honda นะครับ เครื่อง 100 cc 4 จังหวะ เครื่องดี พร้อมใช้นะครับ มานำเสนอให้กับ ชาวรถเครื่องเก่าได้รับชมกันนะฮะ แล้วก็ตัดสินใจ จับจองกันนะครับ เป็นเจ้าของได้นะครับ ส่งได้เลยทั่วไทย มีให้เลือก 2 คันนะฮะวันนี้ เป็นรุ่นเดียวกันเลย ต่างกันนิดหน่อยนะฮะ ทางด้านเรื่อง เอกสาร หรือว่าการต่อภาษีนั่นเองนะครับ เดี๋ยวรับชมกันเลยนะฮะว่า คันไหนเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ก็ให้ดูภายนอกไปก่อนนะฮะ สีสันใช้ได้ครับ ไม่น่าเกลียด ขับขี่ ใช้งานได้ดีเลยนะฮะ ตามอเนกประสงค์ ที่ท่านจะนำไปใช้ได้เลยนะครับ จ่ายตลาดไปไร่นาสวน ได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่คันแรกก่อนแล้วกันนะฮะ คันนี้ครับ มีเล่มเขียวให้อย่างเดียวนะครับ คันนี้ ภาษีขาดต่อ ก็ถือว่า ขาดมานานแล้วนะฮะ ยกเลิกไปแล้ว ใช้ แถวบ้าน ได้อย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะฮะว่าเป็นอย่างไร ติดง่ายๆนะครับ ทีเดียวติด ไฟหน้าออก ไฟเลี้ยวออกนะฮะ ไม่มีแบตเตอรี่นะฮะ นี่นะฮะ แตร ไม่น่าจะดังหรือเปล่า ดังอยู่ครับ <laughs> ดังมาหน่อยๆนะฮะ ก็ถือว่าระบบไฟออกครบแล้วกัน นำไปใส่แบตเตอรี่เองนะครับ เครื่องดี พร้อมใช้ เดินเบาปกตินะครับ ถือว่าดีเลย ส่วนคันนี้นะฮะภาษี63เดือนกรกฎา ต่อได้เลยนะครับ ก็นู่นนะฮะต่อ3ปีเลยนะฮะให้หมด66กรกฎาคม66นะครับตอนนี้กรกฎาคม63เล่มพร้อมชุดโอนนะฮะคันนี้ ภาษีต่อได้ เครื่องถือว่าเยี่ยมเลยนะฮะ นิ่งๆเหมือนกันครับ ไฟหน้าออก ไฟเลี้ยว น่าจะขาดนะครับ แต่ดัง <coughs> เครื่องถือว่าดีครับคันนี้ พอๆกันเลยฮะ สภาพเครื่องดีเท่ากันเลยฮะ นิ่งๆเหมือนกันเลย เดี๋ยวมาชมราคากันนะครับ ต่างกันที่ ยังไงดีเนาะ ต่างกันที่ 1,000 บาทนะครับ คันนู้น 9,000 บาทนะครับคันนี้ รีวิวเมื่อกี้นะฮะ 10,000 บาทนะครับ ที่ต่อภาษีได้นี้นะฮะ 10,000 บาท ส่วนคันแรกนี้ 9,000 บาทนะครับ ท่านใด ถูกใจคันไหนนะครับก็จับจองเจ้าของได้นะฮะตามเบอร์โทรที่ขึ้นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้กับช่องต๊ะรถเครื่องเก่านะฮะ ท่านก็จะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะฮะ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนตัวไหนนะครับก็อย่าลืม กดติดตามไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ประมาณนี้ครับลาไปก่อนกับ Dream Excel หรือ Dream C100P ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ